อยู่นี่
ตายเลยเพี้ยน
1 2 3 4
มึงก็ลงมาช่วยกูดิ เอ้ยมึงกดอะไรห้ามเลือดอ่ะ
สี่เหลี่ยมค้าง แต่มันต้องอยู่กับที่
ระวังตายนะ อ้าว ไอ้เหี้ยมันโหดสลิงได้ด้วยว่ะมันล้ำว่ะเหี้ย
โอ้มันได้มันคิดโอเวอร์วัดเหรอโดดตรงไหนก็ได้
โคตรล้ำอ่ะ
ไปกูมาให้แล้ว 5ตัว
กูอยู่ตรงโน้นใช่ไหม มัน
เอ้ยตุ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 ้ย
มัน
โดดกลับยังไหว
เอ้ยในห้องนั้นไม่ค่อยมีเว้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยมีในห้องนั้นเยอะใช่ป่ะแต่ว่ามันอยู่ตอนกูต้องเข้าห้องข้างเว้ย ห้องเข้ามันจะน้อย น้อยกับเหี้ยน้อยกับเหี้ยเออ ไอ้สัส เหี้ยไหม